สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ ไผอยากเห็นของใหญ่ให้ใส่แว่นขยาย สวัสดีพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮา มาฮอดตลาดโชคอำนวย ถนนเส้น คลองตำหรุ บางปู คลองตำหรุบางพลีครับ มาฮอดมาฮอดแล้วพี่น้อง สถานที่ กว้างขวางดีอยู่ครับ สถานที่กว้างขวางดี อีกส่วนก็กำลังเดินทางอยู่ครับทีมเวทีเฮา มาฮอดกันส่วนมากแล้วล่ะครับ เช้านี้อากาศเย็นดีครับ อากาศเย็นสวยๆ ตอนนี้ช่วงพักผ่อนตามอัธยาศัย กินอาหารญี่ปุ่นติแล้วนี่เอ้อตาอ้วน
ไปพุ่นก่อนรอบเช้าเด้
อาหารญี่ปุ่น
ลิ้น ไอ้เขาไปเขา
ซื้อจากไสซื้ออยู่
อยู่
อยู่หน้าตลาดนี่ติ
เออ
โอ้โอ้เดี๋ยวสิย่างออกไปพิจารณาอยู่ เดี๋ยวย่างออกไปเบิ่ง
หน้าเข้าใครไปเจ๊
มันลูกเมียผู้ใดมาคือบ่ถามเขาถามเข้ากันนั่นนี่
เอา สามารถเลย
มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วครับ
คุณ มี อะไรแบบ ซอซอสองคน ซอสองคน อาเตียงคนละตาม ครับ เล่นตลาดนี่ไม่ใช่เหรอ
นี่แหละตลาดเซเว่นอยู่ทางหน้าพอดีตัว มาฮอดแล้วครับจอดเรียงแถวกันใส่ลาย ซ้ำนกนางแอ่นง่อยสายไฟแหละครับเนี่ย ก็สิเป็นเดินนี่แหละครับลงเดินนี่แหละครับขึ้นมา เดินปูนนี่แหละ น่าจะลงตรงเดินปูนนี่แหละ ตอนทั่วรอบนี้มาสี่เสียมาสี่มือครับ ก็ มือแรงแล้วก็ปิดปีปิดหันหลังกำกลุ่มพันเตะดัก ไปหนาพุ่นยังสีกวางกว่าหลังพี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับมือ มืออื่นก็เป็นมือเดินทางครับ ปลายทาง ร้อยเอ็ดครับไปพอกันอยู่ร้อยเอ็ดเด้ออำเภอเมืองวันที่ยี่สิบ มื้อนี้มื้อนี้ยี่สิบสามสิ ยี่สิบยี่สิบห้าครับพอกันอยู่ร้อยเอ็ดครับ ทีมงานเขาก็ไล่เลียกันมานี่แหละพี่น้องครับ ไล่ดักไล่ตูดกันมาแล้วครับ ลังรวยๆเข้ามาแล้ว อาหาร นั่นแหละครับน้องอิงกับบอสโจกับมาพร้อมนี่เนี่ย มาแล้วมาแล้วหัวหน้าใหญ่ก็มาแล้ว เอาหอดก็หาเนื้ออยู่เนื้อกินแต่แล้วเนาะ กองทัพ อาหารตามใบสั่ง สถานที่พอดีครับพอเหมาะพอเจาะพอดีพอดี พอกว้างบ่ใหญ่ พอดีพอดี มิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำอย่าลืมอย่าพลาดครับมื้อแลงครับวันทั่วรอบสุดท้ายของไอ้มือสุดท้ายของรอบนี้ครับ มามา ตลาดโชคอำนวย เส้นถนนคลองตำหรุ บางพลีคลองตำหรุบางปู ลัดไปบางปูก็ได้ไปทางบางพลีก็ได้ครับ น้องแถวนิคมบางปูแถวแพรกษา มาเด้อมาเด้อ มาม่วนนำกัน มาเตยเสด็จนำกันครับ ลำเพลินมาแล้วเสียงแก้วแก้วแววมา นี่เขาลำบางไหนก็บอสโจเราลำ เพราะไงการใส่หาแดกดากเรามาแต่ก่อนหมู่เห็นแล้วมานอน พ่อใหญ่กันชัย หาแดกดาก ที่นี่ครับคืนนี้ครับ
แคบแท้หัวหน้า
อะไรก็ครับ
มันแคบแท้มันจะตั้งได้บ่เวที
ในที่ได้เยอะหรอครับ แล้วแต่พี่น้องสิเบิ่งได้ว่าเพิ่นให้ใช้นี่ดีครับ
มันให้ทั้งนี้บ่
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้ผมของตามมา แต่สิบ่แม่นเดินนี่บ่ครับ
สิแม่นแล้ว
เดินนี่บ่พอดอกครับ
ผมว่าทั้งนี้บ่พอดอก
แม่น
อาจสิ หันหน้าทั้งนี้เลยทางนี้ก็ได้
แม่นแม่นสิเอาช่วงนี้เลยสิพออยู่นี่
ผมว่าน่าจะหันหน้า หน้าทางนี้อะ
แม่นอาจอาจจะเป็นแบบนั้น
เพราะคันสั้นก็ที่บ่ให้ดอกแคบ
อืม
ถ้าสิมาสิก็แคบ
แต่ว่าคันฟังนี่ก็ได้อยู่ครับ ฟังนี่
เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ไสครับเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่ไอ้รังสิตคลองเจ็ดครับ
คนหลายวะ
ก็สมหวนสมควรอยู่สองสามพันนี่แหละสองสามพันก็เป็นดาวตัวบัตรสองร้อยพุ่นเนาะ
มื้อแลงนี่ก็สิหลายอยู่มื้อแลง
โอ้ยมื้อนี้คิดว่าสิหลายเพราะมันเป็นวันเสาร์นำ
แม่นอย่างน้อยๆก็แถวแถวโรงงานสาวโรงงานหมู่หยังหลาย
แม่นมันเป็นวันเสาร์พร้อมก็คักโพดแล้ว
ครับ พวกคนนั้นมาเบิดแล้วตั่วพวกเสี่ยต้นพวกหยัง
มาหมดแล้วล่ะ
ผมก็แฟนคลับที่สาวน้อยเด้นี่
มาหมดแล้วซุมทีมงาน
บางแถวนี่ว่ามันไปคุหม้องเด้ถ้ามาเล่นอยู่แถวนี้ไปเบิด
เออมื้อมาคือเก่าล่ะมื้อแลงก็ได้
มา
<coughs> มื้อนี้เฮ็ดงานบ่ครับนี่
เพิ่งเลิกงานมานี่
อ๋อของแต่ออกกะมา
ครับผมก็เลยมาแวะมาเบิ่งว่าพูด
มื้ออื่นได้เฮ็ดบ่
ฮะ
มื้ออื่นได้เฮ็ดบ่
มื้ออื่นวันอาทิตย์บ่ได้เฮ็ด
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดก็โก้ปานห่านแหล้ว
ม่วนกบ
นอนเต็มที่โลดมื้อแลงจั่งมาม่วนบัด
ม่วนกบยามมื้อแลง
ครับ
ไปชวนหมู่ชวนหยังบ่ล่ะ
มามามาแหน่ว่าสิได้กลับอีสานแล้วแล้วจั่งสิได้คืนมาใหม่บัดนี้
ครับ อันนี้มันของไผนี่ครับนี่ไอ้ที่ทีมจัดนี่ของป๋าช่วยบ่ของไผ
สิแม่นของทีมเพิ่นที่เพิ่นจัดอยู่หั้นมื้อนั้นในทีมงานเก้าพยัคฆ์แหม
อ๋อของไอ้
ก็เป็นของ
ไอ้อิหยังวะหมวดอิหยัง
แม่นของซุมทีมตำรวจนั่นล่ะ
นั่นแหละหมวดอิหยังวะหมวดตู้หมวดอิหยังนั่นล่ะที่จัดแถวชลบุรีมานี่
แต่บ่ครับ แม่นครับ แม่นจัดอยู่อยู่นี่มื้อนั้นน่ะอยู่อั่น
ไอ้บางพลี
แม่นแม่นมามื้อก่อนนั่น
มันก็แม่นของเลาเบิดตั่วนี่ไอ้ลงมาเที่ยวนี่
ครับสิแม่นแม่น
สามสี่มื้อนี่แหม
ครับ
ก็สิเป็นทีมงานเราเบิดตั่วงานแรกก็คืออยู่ชลบุรีแล้วก็มาบางพลีแล้วก็รังสิตสี่มื้อแม่นบ่
แม่น
ของเจ้าอิหยังปาโก้บ่รึอิหยัง
พ่อใหญ่วันครับ
พยาบาลบ่
แม่นช่องเปิดใหม่
เปิดใหม่บ่
พ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ว่าใหม่ก็สิก็สิแปะสองเดือนแล้วล่ะใหม่ก็ได้
ครับเดี๋ยวติดตามให้
ใหม่สิสองเดือนติดตามให้แหน่ครับไปเบิ่งให้แหน่
ครับครับ เดี๋ยวติดตามให้ผมติดตามเบิดล่ะบอก
อืม
พี่น้องทั้งคนอีสานทั้งรู้กันก็ติดตามให้กัน
ฝากติดตามเป็นกำลังใจ
เพราะมันก็เป็นสร้างรายได้ให้
แม่นบ่ได้อิหยังหลายดอกครับก็เฮ็ดไปซั้นล่ะตามกะเยิม
เผื่อมีเผื่อได้มันก็ธรรมดาดีกว่าอยู่ซื่อๆ
แม่น คัน
จับกล้องถ่ายมันก็บ่ได้เสี่ยง
คันคลิปบ่พิเศษอีหลีนี่คนก็เบิ่งบ่หลายดอกหลักร้อยเท่านั้นล่ะของพวกผมอะ
ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็มีคนเบิ่งดอก
อืมอาเอามาม่วนนำกันครับมื้อแลงขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับครับครับพวกพวกเจ๊ตุ้ยเพิ่นเขาเบิ่งอยู่นี่
พี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ